วันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับ นอกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้แล้วครับ วันนี้ก็ถึงคิวฟุตบอลยูโรปาลีกสักทีนะครับ และคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานะครับ เป็นคู่ระหว่าง แอล เอ เอส เค ลินนะครับ จะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนั่นเอง นะครับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นเกมแรกที่ทั้งคู่ลงทำการแข่งขันกันนะครับ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ที่ได้เห็นลิเวอร์พูลนะครับลงมาเตะรายการนี้เนาะ นะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอส เค ลินเอง พวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับ วันนี้พร้อมส่งนักเตะชุดใหญ่ลงบู๊กับลิเวอร์พูล เต็มกำลังอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ เกมนี้นะครับอาจจะมี rotation นักเตะบ้างเป็นบางตำแหน่งนะครับ แต่แกนหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์นะครับหลุยส์ดิอาร์ตอย่างเงี้ยนะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับฟังฝั่งเจ้าบ้านอย่าง แอล เอ เอส เค ลินเอง ฟอร์มของการเล่นของพวกเขานะครับก็ค่อนข้างดีนะครับในลีกออสเตรียนะครับนะพวกเขาชนะมาถึง ห้า เกมติดแล้วนะครับ ถือว่าผลงานในลีกของพวกเขายอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลเองก็ทำผลงานได้ดีนะครับในลีกนะครับสามเกมล่าสุดพวกเขาก็ชนะรวดเลยนะครับกับกำแพงที่เปิดมาในวันนี้ยังมองให้ลิเวอร์พูลนะครับทีมเยือนบุกมาเป็นต่อที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับศักยภาพทีมของลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงนะครับมาเล่นฟุตบอลรายการนี้นะครับถ้วยยูโรป้านะครับเต็งแชมป์อย่างแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับให้มองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับก็หนึ่งตัวที่ผมขอให้เลือกมองนะครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลวันนี้ชูชัยอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับ